วันนี้เงินพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่เกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์หรือว่าบ้านสำเร็จรูปค่ะ เงินอยู่ที่ Wonder House นะคะ หลังนี้ตั้งใจสร้างมาเป็นออฟฟิศสำเร็จรูปค่ะ เป็นต้นแบบในการสร้างออฟฟิศนะคะ เพื่อนๆทายสิคะว่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเงินจะเฉลยท้ายคลิปนะคะ ด้านหน้านะคะตั้งใจสร้างเป็นโถงรับแขกค่ะสำหรับไว้ให้พนักงานต้อนรับนะคะ เก็บเอกสารหรือว่าเก็บไว้เป็นสำนักงานก็ได้ค่ะ ส่วนขวามือนะคะ เน้นเป็นห้องประชุมใหญ่ค่ะ หลังนี้พื้นที่ใช้สอยรวม 72 ตารางเมตร ที่ Wonder House เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง แถมติดตั้งระบบไฟฟ้า และระบบประปามาให้เรียบร้อย ข้อดีของบ้านสำเร็จรูปนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบได้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็เลือกขนาดที่เราใช้งานได้จริงนะคะ สามารถขนย้ายไปไว้ที่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาการสร้างแค่ 30 หรือ 45 วัน แถมควบคุมงบประมาณต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะ หลังนี้เป็นตัวอย่างของออฟฟิศสำเร็จรูปนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องทำงาน 1 ห้องน้ำ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อย บ้านสำเร็จรูปที่สามารถโยกย้ายไปไว้ที่ไหนก็ได้ สามารถปรับเปลี่ยนแบบได้ตามต้องการ จะสร้างเป็นออฟฟิศ สร้างเป็นร้านกาแฟสวยๆ และที่ขายดีที่สุดนะคะก็คือบ้านพักของผู้สูงอายุค่ะ ครอบครัวไหนนะคะ มีผู้สูงอายุที่อยากได้บ้านนะคะ เดินเข้าออกสะดวก แล้วก็มีน้องหมาน้องแมวที่อยากได้บ้านน่ารักน่ารัก แวะเข้าไปชมที่ Wonder House ได้เลยค่ะ ออฟฟิศของ Wonder House นะคะ อยู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์คลอง 5 ลำลูกกา สรุปแล้วบ้านหลังนี้ราคา 1,100,000 บาท ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์และค่าขนย้ายนะคะ คลิปรีวิวบ้านสำเร็จรูปสวยๆ ยังมีให้ชมอีกนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ